ครับวันนี้ก็ มีถามเรื่องซึงนะครับติดแท็กไปเซ็ต เพราะว่าเขาเปิ้นที่เขาไปใช้ไปเล่นดนตรีไปแห่ไปอย่างเนี้ย ใช้ไม้มันจังหอนหมดตั้งเร่งแล้วก็ซึงดังเบา ช่างเครื่องก็เร่งดังแล้วนะครับแต่ซึงตัวนี้นะครับ มอกปอนะครับเป็นซึงลูกสามแต่เสียงสดมันก็ดังนะครับเพราะมันจะใส่แท็กตัวนี้ก็ดังดีแล้ว อันนี้ราคากันเองนะครับ ฟังเสียงนะครับ นี่เป็นสายไฟฟ้านะครับ สายไฟฟ้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวนี้ สายก่อนนะครับตัวนี้นะครับ อันนี้เส้นที่สองเส้นบนนะครับเส้นบน11แล้วก็01 01นี่เส้นลุ่มนะครับเส้นลุ่มแต่ผมใส่เส้นเดียวอยู่นะครับใส่เส้นเดียวนี่มันคือมันบอกเพี้ยนเอาเล่นดนตรีมันบอกเพี้ยนแต่ถ้าใส่ ลุ่มสองบนสองก็มันจะออก ลูกกันหน่อยถ้าตั้งสายมันเพี้ยนก็อีกหน่อยนะครับ นะครับฟังเสียงได้ดีนะครับ ครับเสียงมันลั่นมันอย่างง่ายครับครับมันต้องปรากฏแหงนะครับถ้ากดแหงเสียงไม่ปิว นะครับ ครับเพลง ง่ายครับ จากสายมันง่ายนะครับ ติดใจสนใจนะครับ 0906491995 นะครับติดต่อผมได้นะครับ